สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดค่ารักษามะเร็ง เปิดค่ารักษามะเร็งสมองสรพงษ์ชาตรี เจ้าของค่ายหนัง ช่วยเหลือค่าใช้จ่าย แฟนคลับยังคงติดตามอาการป่วยของพระเอกรุ่นใหญ่ สรพงษ์ชาตรี วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เข้ารับการรักษามะเร็งสมอง ล่าสุดคุณพรพิมล มั่นฤทัย ผู้บริหารและเจ้าของค่ายโคลิเซียม ได้ออกมาเผยความคืบหน้าอาการป่วยของพระเอกดังว่า รับรู้มาจากหม่อมภรรยาของท่านมุ้ยว่าป่วยเป็นมะเร็งสมองต้องไปฉีดยาเพื่อบำรุงอยู่บ่อยๆ ซึ่งคุณพร พรพิมล ได้ช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเบื้องต้น เข็มหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แต่พอร่วมงานกันมาเป็นสิบปี เห็นถึงความทุ่มเทในการทำงานและความมีน้ำใจ จึงไม่ปฏิเสธ ทั้งนี้เมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนที่แล้ว ก็ไปเยี่ยมปกติ อาการไม่ได้ทรุด ทางด้านภรรยาบอกว่าอาการดีขึ้น ก็เลยสบายใจ อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวมีความกังวลใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้ เราก็ได้แต่ปลอบใจเขา และไม่อยากให้ใครทุกข์ใจแทน เพราะเขาคิดว่าถ้าทุกคนรู้จะทุกข์ใจไปกับเขาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ